ระบบเทรดมันคืออะไรหน้าตามันเป็นประมาณยังไงเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ระบบเทรดหรือว่ากลยุทธ์การเทรดระบบเทรดหรือ trade setup ที่เราเรียกกันนะครับก็คือกลยุทธ์หรือขั้นตอนที่ถูกสร้างขึ้นโดยนักลงทุนหรือนักเทรดเพื่อช่วยในการตัดสินใจเมื่อซื้อหรือขายสินทรัพย์นั้นๆโดยมีเกณฑ์หรือข้อกำหนดที่กำหนดไว้ล่วงหน้าเช่นการวิเคราะห์ด้วยเทคนิคทางกราฟการใช้ตัวชี้วัดหรือเทคนิคต่างๆหรือเหตุการณ์ข่าวที่อาจจะส่งผลกระทบต่อตลาดได้ กลยุทธ์การเทรดเนี่ยเปรียบเสมือนการที่เราใช้อาวุธปืนของทหารนะครับทางทหารเองเขาก็อาจจะมี sniper ใช้สำหรับในการยิงระยะไกลๆเนาะหรืออาจจะเป็นปืนไรเฟิลปืนกลในพวกนี้อาจจะเป็นการเน้นสาดกระสุนด้วยจำนวนมากๆหรือว่าจะเป็นระยะประชิดเราอาจจะต้องใช้ปืนพกปืนสั้นระบบเทรดก็เหมือนกันครับถ้าเกิดเราเข้าใจว่าระบบเทรดแต่ละตัวมันเหมาะกับการเทรดด้วยตลาดแบบไหนเพราะว่าระบบบางตัวอาจจะเทรดสั้น มันเหมาะสมกับเทรดสั้นเราก็ต้องเทรดสั้น ระบบตัวไหนที่ต้องใช้ความแม่นยำในการเทรดเราอาจจะต้องรอจังหวะในการเทรดแต่ละครั้งหน่อยหรือว่าระบบไหนเน้นเป็นการสาดกระสุนอาจจะต้องมีการเปิดหลายๆไม้เพื่อเป็นการถัวเฉลี่ยราคาเข้าอะไรประมาณนี้นะครับให้มองระบบการเทรดเป็นเปรียบเสมือนอาวุธที่ทหารใช้ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าโดยตัวอย่างนะครับกลยุทธ์การเทรดเนี่ยส่วนใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันก็คือจะเป็นสายเทคนิคสายกราฟอาจจะดูการกลับตัวจะดู price action หรือว่าจะเป็นการเทรดด้วยข่าวถ้าเป็นสายเทคนิคเช่นพวกการใช้เส้นค่าเฉลี่ยไม่ว่าจะเป็นพวก EMA SMA WMA หรือว่าอาจจะเป็นการใช้ Super 10 ATR บางคนอาจจะชอบเทรดด้วยการดูตัวชี้วัดความแข็งแรงของตลาดอาจจะดู RSI เนาะอาจจะเป็นสายกราฟคนที่ชอบเทรดด้วยกราฟก็ดูแนวรับแนวต้านเนาะหรือว่าจะเป็นตัว Price Pattern Price Action ต่างๆก็ดูพวกรูปแบบของแท่งเทียนเนาะว่ามันเป็น pattern ประมาณไหนอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าอาจจะใช้เรื่องของ Elliott Wave แล้วก็ใช้ Fibonacci ในการตี ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับอาจใช้ Elliott Wave ในการนับคลื่นของกราฟ หรือจะเป็นที่เราเดี๋ยวนี้อาจจะ ฮิตขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือจะเป็นการใช้กลยุทธ์ Smart Money Concept หรือว่าตัว SMC นะก็แล้วแต่นะครับชอบแบบไหนก็ใช้กลยุทธ์ตัวนั้นนะแต่อย่างน้อยที่สุดก็คือต้องมีกลยุทธ์ในการเทรดหรือว่าถ้าเป็นสายข่าวนะก็คือจะเป็นการเทรดข่าวเนาะติดตามเรื่องของเศรษฐกิจการประกาศตัวเลขอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเส้นค่าเฉลี่ยคืออะไร เราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับคนที่ชอบใช้เทคนิคใช้ EMA ก็ดูว่า EMA 20 EMA 50 เนาะก็มี EMA 100 200 ก็แล้วแต่นะครับเงื่อนไขถ้าสมมุติว่าราคาหลุดจาก EMA 20เราก็อาจจะแบ่งไม้ในการแบ่งขาย ถ้าเกิดว่า EMA 20 ตัดกับ EMA 50เราก็อาจจะออกจาก position การเทรดฝั่ง buy ทั้งหมด นะครับแล้วแต่ว่ากลยุทธ์เงื่อนไขที่เรากำหนดมามันเป็นประมาณไหนแต่นี่คือผมให้ดูรูปภาพนะครับ moving average ก็คือเส้นค่าเฉลี่ยนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเป็นสายเทคนิค คนที่ชอบใช้ Super 10 นะก็ประมาณนี้นะครับ Super 10 ก็สามารถที่จะ run trend แบบเทรนยาวๆเนาะเทรนใหญ่อะไรประมาณนี้ครับก็อันนี้จะได้กำไรเยอะหน่อยเพราะว่าเขาสามารถที่จะ run trend ได้นาน ถ้าเกิดว่าคนที่ใช้พวก RSI ใช่ไหมครับเราก็จะมาดูกันว่าเนี่ยกราฟมีการยกตัวสูงขึ้น แต่ว่าตัวโมเมนตัมมันมีการทิ่มลงนะก็คือตรงนี้สูงเนาะตรงนี้ก็ค่อยต่ำลง แต่กราฟเนี่ยมันวิ่งชันขึ้นสูง ก็อาจจะคาดการณ์ว่ามันมีโอกาสที่จะลงได้ในอนาคต มีโอกาสที่จะลงมากกว่านะใช้คำนี้แล้วกัน ตอนนี้จะเป็นตัวอย่างเนาะของการใช้ MACD เราก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ว่า พวกนี้จะต้องใช้ time frame ใหญ่หน่อยเนาะอาจจะต้องใช้เวลานะครับหลักเดือนกว่าที่จะมีการเข้า position หนึ่งครั้ง ยิ่ง time frame ใหญ่ก็มีโอกาส มันก็ความแม่นยำก็ยิ่งจะสูงขึ้นนะครับเหมือนอย่างเช่นกรณีนี้ ราคา กราฟราคายกตัวสูงขึ้น แต่ว่า MACD มีการกดตัวต่ำลงเนาะ นะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จากนั้นราคาก็หลุดเทรนนะจากเทรนฝั่งขาขึ้นก็เป็นเทรนฝั่งขาลงเลย แล้วก็จะมีช่วงเนี่ยช่วงประมาณนี้ด้วยนะครับที่ผมดู Bitcoin เนาะ Time Frame Week กราฟเนี่ยมันจะ sideway อยู่ในกรอบ sideway ลงด้วย แต่ว่าโมเมนตัมของ MACD เนี่ย ตัดขึ้น พอตัดขึ้นแล้วมันก็ค่อยยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้น ยกขึ้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอหลังจากนั้นปุ๊บ เขาก็จะเบรกจากกรอบขึ้นมาเนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ ต้องลองเอาไป backtest ดูนะครับว่าเราใช้กลยุทธ์การเทรดแบบเนี้ย ด้วยการเข้าสัญญาณด้วยเงื่อนไขนี้ จำนวนการเทรดต่อครั้งทั้งหมดกี่ครั้ง เราก็ต้อง backtest ดูว่าสมมติว่าเราใช้กลยุทธ์อย่างเงี้ยกราฟยกตัวสูงขึ้น แต่ว่าโมเมนตัมกดตัวต่ำลง แล้วก็ อาจจะเล่น sell อะไรประมาณเนี้ยเราต้องมาดูว่าเงื่อนไขที่เราวางไว้ด้วยการเทรดอย่างเนี้ยผลการเก็บข้อมูลทั้งหมดอาจจะเทรดมา 10 ครั้งหรือ100 ครั้ง ถูกทางกี่ครั้ง แพ้กี่ครั้งอะไรประมาณนี้พวกนี้มันสามารถที่จะนำมาหาค่าของ win rate ความแม่นยำของ การเทรดแต่ละครั้งได้ อันนี้ผมให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเรา ใช้เทคนิคเนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาค้นหาใน TradingView ได้ ครับ ถ้าเกิดว่าสายกราฟนะครับก็จะเป็นคนที่เทรดแนวรับแนวต้านนะครับถ้าเกิดว่าราคาย่อลงมาในโซนของแนวรับนะราคาก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นใช่ไหมครับพอมันย่อลงมาปุ๊บมันก็ดีดขึ้นแต่ถ้าเป็นฝั่งแนวต้านพอราคามีการหลุด แนวรับมานะจากนั้นแนวรับเดิมก็จะกลายเป็นแนวต้านประมาณนี้นะครับ ไอ้ช่วงที่ราคาเบรกจากแนวรับเดิมหรือว่าแนวต้านเขาจะเรียกตรงนั้นว่าเป็น breakout เนาะ นะครับประมาณนี้ หรือว่าจะเป็นการนับคลื่นตามทฤษฎีของ Elliott Wave อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์การเทรดที่ค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในการทำความเข้าใจ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกลยุทธ์การเทรดด้วย SMC นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามของช่องกัปตันก็สามารถที่จะลองเข้าไปดูได้นะครับอันนี้ที่มาของกัปตันเทรดดิ้งนะครับ กัปตันก็มีสอนอยู่ในช่อง YouTube เนาะ ลองเข้าไปดูได้นะครับด้วยกลยุทธ์การเทรดอย่างนี้ แต่ว่าคนที่ติดตามข่าวสารเนาะก็จะเข้ามาดูเนี่ย ข่าวสารเขาจะมีการประกาศตัวเลขสำคัญอะไรบ้างใน อีก1ชั่วโมงข้างหน้าในตอนเย็นในตอนค่ำเขาจะมีการประกาศข่าวสารอะไรกันบ้างในวันนี้นะเราก็สามารถที่จะเข้ามาดูข่าวสารก่อนที่จะทำการเทรดได้ ก็ คือถามว่า กลยุทธ์การเทรดเนี่ย มันมีความสำคัญไหมมันมีความสำคัญมากครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย กลยุทธ์การเทรดที่ผ่านการใช้งานมาแล้วผ่านการ backtest ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นกลยุทธ์ที่ผ่านการ backtest มาแล้ว แล้วค่าสถิติตัวเลขตรงนั้นน่ะมันเป็นค่าที่ ค่อนข้างมีความแม่นยำแล้วสามารถที่จะใช้ได้มันก็ทำให้เรา สามารถที่จะอุ่นใจมั่นใจได้ว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าฉันใช้กลยุทธ์ตัวนี้ฉันก็มีโอกาสที่จะชนะมากกว่าแพ้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีกลยุทธ์การเทรดเลยทุกๆครั้งที่เราเข้าออเดอร์เราเข้าด้วยอารมณ์เราเข้าด้วยฉันคิดว่าขึ้นฉันคิดว่าลงมันก็เป็นเหมือนการเล่นการพนันนะครับ เพราะว่ากลยุทธ์การเทรดมันคือตัวที่สร้างวินัยให้กับเราสมมุติว่าไม่ว่ากลยุทธ์ตัวไหนก็แล้วแต่เขา confirm ว่าเป็นฝั่ง buy นะเราก็ต้องเข้า buy ถ้าเขา confirm ว่าเป็นฝั่ง sell เราก็ต้องเข้า sell นะเข้าตามกลยุทธ์เข้าตามระบบ ออกตามระบบแต่ถ้าเกิดว่ามีระบบมีกลยุทธ์การเทรดแต่ว่าไม่เข้าตามกลยุทธ์ก็ไม่รู้ว่าจะเอากลยุทธ์การเทรดนั้นนะมาใช้งานทำไมอย่างนั้นก็เทรดด้วยตามความรู้สึกดีกว่า ในส่วนต่อไปเราจะมาพูดกันเรื่องของ การบริหารเงินลงทุนนะครับหรือว่า Money Management นั่นเอง